เราอยากให้คนคิดอะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบมีความสุขกับตัวเองอะคนแปลกนะ คนอยากมีความสุขแต่คนมักวิ่งหาความทุกข์เอามาใส่ตัวมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากกับวิธีคิดก็คือว่า เราทำอะไรเยอะแยะเลย เพื่อตัวเองเราก็บอกว่าเราอยากให้ตัวเองมีความสุขเรามักจะไปเก็บเอาเรื่องของคนอื่นมาใส่ตัว คุณจะไปแคร์ทำไมวะเรื่องไหนที่มันควรแคร์เนี่ยคุณก็แคร์แต่เรื่องไหนที่มันไม่เห็นจะต้องนั่งแคร์เลยก็อย่าได้แคร์ โลกสอนให้เรามีความสุข ทุกคนเกิดมามันต้องมีความสุขไม่มีใครบอกว่าให้อยู่กับความทุกข์แต่คนมักจะวิ่งไปหาความทุกข์จนลืมว่าอ้าวแล้วความสุขที่ฉันควรจะได้มันอยู่ตรงไหนเราฝึกคิดมันทุกวันน่ะเราบอกเสมอว่าหัวเราอ่ะมันเหมือนฮาร์ดดิสก์1 เทราไบต์ตอนนี้เราคงไม่อยากเอาพวก ไวรัสอะไรใส่เข้าไปหรอกพูดมันง่ายจริงแต่ว่า มันทำเปล่าถ้าคุณทำคุณจะมีความสุขเพราะว่าสมองมันถูกสร้างมาให้คนคิดอย่างนี้ ทำไมมาดอนน่าคิดว่าฉันยังร้องเพลงได้ในขณะที่อายุฉันยังเยอะมาดอนน่าคิดว่าฉันไม่แก่ แล้วเวลาที่ชี perform อยู่บนเวทีชีก็เต็มที่เหมือนแบบคริสติน่าอากีเลร่าเหมือนเวียนาเหมือนบิยอนเซ่เต็มที่มากอ่ะ เพราะเขาคิดเสมอว่าชีไม่แก่มันก็จะมีพลังอะไรบางอย่างที่ทำให้มันผลักดันให้ชีทำได้อย่างมีความสุข อย่าได้แคร์